ตอนนี้แหละเดินมา
เออรอด้วย
ค่อยๆเดินตามฉันมาด้วย
เออ ไปยังวะ
ดูฉันดิ
เออ
หยุดก่อนเว้ย
ลูกฉันไม่ไหวแล้วอ่ะฉันไม่ไหวแล้วฉันก้าวขาไม่ออกแล้วนะเว้ย
เฮ้ยใจเย็นดิวะ แกใจเย็นก่อนนะเว้ย ฉันกับแกต้องรอดให้ได้วะ
หนังมาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปโอนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะแล้วใครดูใน YouTube ก็กดติดตามกดกระดิ่งใครดูในแฟนเพจก็กดติดตามกันด้วยนะครับผมไปดูหนังกันกดไลค์ยังอ่ะกดดินี่นี่ไอ้นุกแกดูตัวอย่างหนังเรื่อง Squid Game อะไรนั่นยังวะ
เออไอที่มีผู้หญิงน่ากลัวน่ากลัวยืนอยู่แล้วก็แล้วก็เดินตอนหันหลังแล้วก็ใครไปหยุดตายเลยนั่นเหรอ
เออนั่นแหละ
เออก็เห็นตัวอย่างมาบ้างทำไมอ่ะ
เฮียอยากดูเว้ย
ไอ้แต่ฉันว่าน่ากลัวเนี่ย
เฮ้ยไม่เท่าไรหรอกบอกเลยนะถ้าเกิดว่าเกมนั้นมันมีในชีวิตจริงอ่ะฉันจะไปสมัครเลย
เออแต่ ถ้ามีในชีวิตจริงก็แสดงว่าจะตายจริงเลยนะเว้ยเนี่ย
เฮ้ยจะกลัวทำไมวะเราก็แค่ดูดีๆฟังดีๆพอมันหันหน้ามาเราก็หยุดแค่นั้นเอง
อืมแต่ถ้าเราไปอยู่ในสนามนั้นจริงๆมันจะทำได้เหรอวะ
เอ้าแม่ทำไม่ได้อะร่างกายก็ร่างกายเรามันหันหน้ามาปุ๊บเราก็หยุดปั๊บอ่ะ
โอ้ยถ้าเลือกได้ไม่ไปดีกว่าวะ
ถ้ามีอะนะฉันไปแน่นอนบอกเลยไม่เคยกลัวบอกมาเหอะ
เนี่ยแล้วว่าแต่คนดูเขากดไลค์ให้เรายังวะ
ก็มีบ้างแหละแต่บางคนก็ยังไม่กดเลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมเขาไม่กดให้เราวะเนี่ยฮะ
จะไปรู้ไหมเล่าไม่รู้เขาอ่ะเราใส่ยืนคุยตั้งนานเนาะกดไลค์ให้เราหน่อยก็ไม่ได้
เออนั่นดิกดไลค์สักนิดเถอะ
ใช่บางคนฟังขนาดนี้แล้วยังไม่กดอีกแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
นั่นดิ
เออขอโทษนะคะ
เอ้ยสาวมาไอ้เน็ก
อืมอ่ะเออสวัสดีครับเรียกผมเหรอครับ
เออใช่ค่ะ ชื่ออะไรเหรอคะ
โอ้ยผมชื่อเนคครับส่วนเพื่อนผมอ่ะมันชื่อนุกแต่มันมีเมียแล้วครับอย่าไปสนใจมันเลยผมดีกว่าผมยังโสดนะ
เอออ๋อค่ะ
ดักทางกูเลยนะมึง
เออก็มึงมีเมียแล้วนี่เงียบๆไป
เออเออโอเค
เออแล้วว่าแต่ชื่ออะไรล่ะครับ
ชื่อกะหล่ำปีค่ะ
อุ้ยชื่อน่ากินจังเลยนะครับ
ฮะกะหล่ำปีนะนะน่ากิน
เออแกไม่เห็นนะขนาดเนี้ยไม่หากินเดือนเนี่ย
เออว่าแต่ นายยังไม่มีแฟนแน่นะ
อุ้ยจะไปเอาไหนมาครับผมเนี่ยนะอาพับเรื่องความรักมีแฟนได้แค่พักๆเดี๋ยวก็โสดอีกแล้วบอกตรงๆเลยนะครับตอนนี้หัวใจผมยังว่างอยากมีเธอมาอยู่ข้างๆได้ไหม
เอ้ย อย่าพูดเป็นเล่นสิคะ
ผมไม่เคยพูดเล่นหรอกครับผมพูดจริงเอาจริงนะ
ถ้างั้นไปเอาเอ้ยหมายถึงพาไปขับรถเล่นหน่อยสิคะ
อ่ะ อุ้ยได้เลยครับ
<laughs> ถ้างั้นไปกันเลยดีกว่าค่ะ
เออแต่ ขับรถเล่นได้ไงครับผมไม่มีรถอ่ะ
อะเอ้าแล้วนี่ไม่ใช่รถนายเหรอ
โอ้คันนี้รถใครไม่รู้ผมมายืนคุยกันเฉยๆครับ
เอ้าก็นึกว่ารถนายซะอีก แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรก
อ่ะเอ้า ก็เธอไม่ได้ถามนี่เธอถามแต่ชื่ออะ
สรุปแล้วมีรถไหมเนี่ย
ไม่มีอะรถก็ไม่มีตังค์ก็ไม่มี
โอ้ยแล้วก็ปล่อยให้ฉันยืนคุยกับแกตั้งนานไอ้หน้าหนวดเอ้ย
เอาอีนี่
ต่อไปอ่ะอย่าไปยืนคุยกันหน้ารถคนอื่นอีกเข้าใจไหมเสียเวลาจริงๆเลย
เอา อีกระลำปีเน่าแล้วอะไรวะเนี่ยกูทำผิดเหรอ
นี่พวกเธอสองคนอะ
อะอะไรล่ะครับ
พวกเธอยังมีรถของตัวเองไหมล่ะ
ทำไมลุงซื้อรถให้พวกผมเหรอ
ฉันมีเกมให้พวกนายเล่น ถ้านายสามารถชนะเกมนี้ได้ พวกนายจะได้รถฟรีๆไปเลย
ฮะเกมอะไรอะลุง
ฮะสส Squid Game เหรอ
ใช่แล้ว
เออมันมีจริงด้วยเหรอครับเนี่ย
นั่นนั่นดิมันมีแต่ในหนังไม่ใช่เหรอหนังเขายังไม่ออกเลยนะ
แต่ฉันน่ะเป็นคนจัดเกมนี้ขึ้นมาแล้ว
เออถ้าพวกเราไม่เล่นได้ไหมอะ
<laughs> พวกนายสองคนเข้ามาอยู่ที่นี่แล้ว พวกนายก็ดูสิ มันมีทางออกที่ไหนกัน
เอ้ยลุงพวกผมไม่อยากเล่นไม่อยากได้รถแรงนั่นแหละอยากกลับบ้านแล้วอะ
แกกลัวอะไรเน็ก
ไม่ได้กลัวแค่ไม่อยากเล่นเว้ย
ไม่อยากเล่นก็ต้องเล่นแล้วแหละ เพราะทางออกทางเดียวจากที่นี่ก็คือทางนู้น พวกแกต้องเล่นตามกติการะวังแล้วกันนะ ห้ามขยับให้เธอเห็น ไม่งั้นอ่ะพวกแกตายแน่
เอ้ยลุง <laughs> มันเป็นแค่เกมนี่ไม่ตายจริงหรอกใช่ไหมครับ
นั่นดิ คงไม่ได้ตายจริงใช่ไหมเนี่ย
ขอให้พวกแกโชคดีแล้วกันนะ
เฮ้ยเชี่ย เอาไงดีวะ
<laughs> ทำไงดีอะ
ไหนแกบอกว่าแกอยากเล่นเกมบ้านนี้อยู่แล้วไม่ใช่หรอ
เออฉันก็อยากเล่นแต่ตอนนี้มันยังไม่พอมา
เออแต่ฉันว่าก็มีคนมาเล่นเยอะนะคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
เอ้ยแต่ไอ้ลุงบ้านั่นมันไม่ยอมบอกนะเว้ยว่าตายจริงหรือไม่จริงอ่ะ
อืมฉันว่าไม่จริงหรอกไม่งั้นใครจะมาบ้าเข้ามาร่วมเพื่อจะไปตายวะคนเข้ามาเล่นตั้งเยอะนะเว้ยแถมอีกอย่างถ้าตายจริงอ่ะโดนจับพอดีไอ้ลุงบ้านั่นน่ะ
ฉันก็ขอให้มันไม่ตายจริงแล้วกันนะ
โอ้ยแกไม่ต้องคิดมากแล้วนะเล่นตามกติกาไปเถอะเพื่อของรางวัลไงแต่ถึงจะแพ้ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
บังทำไม
นี่ถ้าได้รถแล้วจะเอาไปทำอะไรกันดีอะ
เอ้าอีนี่ ได้รถแล้วไปทำกับข้าวมั้ง ก็ไปขับดิ
ไม่มันได้แต่รถมันไม่ได้เงินนี่
เอ้าถ้าอยากได้เงินก็เอารถไปขายไง
ถ้าเกิดเอารถไปขายแล้วฉันจะเอารถที่ไหนขับล่ะ
เอ้า งั้นมึงก็ไม่ต้องขาย มึงก็ขับรถของมึงไป
แต่เงินก็ต้องใช้นะ
โอ๊ย เรื่องของมึง
ยังไงฉันเนี่ยก็ต้องชนะให้ได้ เมียอีกห้าลูกอีกสามรอรถฉันอยู่
โอ้ทำไมพี่ถึงมีเมียเยอะจังอะครับสอนผมหน่อยได้ไหมครับผมอยากจะมีเมียเยอะเหมือนพี่บ้าง
การจะมีเมียเยอะได้ แกต้องใหญ่พอ
โอ้ยถ้างั้นผมคงมีเมียเยอะไม่ได้หรอกครับผมแหย่รูจมูกยังได้เลย
ฮะ จริงเหรอ มันเล็กขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงครับ ผมเคยมีแฟนมาหนึ่งคน บางทีอ่ะเขายืมของผมไปแค่ขี้หูด้วยนะครับ
โอ้ หากจะเล็กขนาดนั้นอ่ะ พี่ว่าตัดทิ้งเถอะเว้ย
ฮ่าเก็บไว้ก่อนดีกว่าครับ ผมเอาไว้แคะหูให้เมียครับ
สวัสดีค่ะผู้เล่นทุกคน ตอนนี้ใกล้ถึงเวลาแล้วนะคะ ขอให้ผู้เล่นทุกคนเตรียมพร้อมได้เลยค่ะ
เออถึงเวลาแล้วว่ะ
ตื่นเต้นว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยไอ้หนุ่มรอด้วยดิวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตื่นเต้นเว้ย
ฉันต้องชนะให้ได้เลย
เฮ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวฉันจะชนะให้เธอดู
เพื่อเมียเพื่อลูกเว้ย
ชื่อหำใหม่ของผม
เอาละมันจะมีอะไรกันในเกมบ้าเนี่ย
เฮ้ยไอ้หนุ่ม
เอ้ย
เออเชี่ย
เออนี่มันโคตรเหมือนจริงเลยว่ะ
เออนั่นดิ
ตอนนี้แหละเดินได้เร็ว
เออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน
เฮ้ย เอ้า ไม่นะ เออ เออ
เฮ้ย
เออ ตายจริงด้วยว่ะ
ฉันไม่อยากเล่นเกมนี้แล้วไอ้หนูฉันไม่อยากเล่นเกมนี้แล้ว
เอ้ยแกแกแกอย่าขยับด้วยแกขยับแกเป็นเหมือนผู้หญิงคนนั้นแน่
แกพาฉันออกไปด้วยนะเว้ยฉันไม่อยากเล่นแล้วฉันยังไม่อยากตายฉันยังไม่มีเมียเลย
มาถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องเอาชนะมันให้ได้ว่ะ
แกช่วยฉันด้วย ฉันขยับไม่ไหวแล้วอะ
แกค่อยๆขยับตามฉันด้วยรอฟังจังหวะจากเสียงเพลงอ่ะถ้าฉันเดินเมื่อไหร่แกค่อยเดินถ้าฉันหยุดแกต้องหยุดเข้าใจไหม
เออ เข้าใจแล้ว
ตอนนี้แหละเดินมา
เออรอด้วย
ค่อยๆเดินตามฉันมาด้วย
เออ ไปยังวะ
ดูฉันดิ
เออ
หยุดก่อนเว้ย
ลูกฉันไม่ไหวแล้วอะฉันไม่ไหวแล้วฉันก้าวขาไม่ออกแล้วเว้ย
เฮ้ยใจเย็นดิวะ แกใจเย็นก่อนนะเว้ย ฉันกับแกต้องรอดให้ได้วะ อย่าเพิ่งขยับด้วยถ้าฉันขยับเมื่อไหร่อ่ะแกค่อยตามฉันมาติดๆเลยเข้าใจไหม รอดูฉันให้ดีด้วย
เอ้ยหมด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 เฮ้ยเออไม่ไม่เกี่ยวนะเว้ยเออไม่มดมันกัดฉันอะไม่เกี่ยวนะเว้ยเออ
ไอ้นุ๊ก
ตั้งสติดิวะเดินตามฉันมาเร็ว เดินตามฉันมาด้วย
ฉันจะต้องไปถึงให้ได้
ไอ้นุ๊ก
เออเงียบเถอะนะ รอดูฉันด้วย มาเร็ว จังหวะนี้แหละเว้ย ไปกัน มาเร็ว ถึงแล้ว ไอ้เน็ก
ช่วยฉันด้วยดิวะ
ทำไมแกไม่ตามฉันมาวะ
มันก้าวขาไม่ออกเว้ย
เอ้ยแกรอรอจังหวะดีๆด้วยรอมันหันหลังและแกก็รีบเดินมาเลย
ฉันไม่รอดแน่เลยว่ะ
ไม่ไหวแล้วนะ
เอ้ย
ผมไม่อยากเล่นเกมนี้แล้วครับ
เออ แกตั้งสติดีๆนะเว้ย
ฉันไม่รอดแน่เลยวะ
แกต้องรอดดิวะ เอ้ยตอนนี้แหละรีบมาเลย เอ้ยพอก่อน ใจนะเว้ย มาเลย
ไม่ไหวแล้วว่ะฉันฉันคลานต่อไปไม่ไหวแล้วว่ะไอ้หนู
เอ้ยอย่าพูดแบบนั้นดิวะอีกนิดเดียวเองนะเว้ย
ฉันไม่รอดแน่ ถ้าฉันตายไปแกต้องการอะไรไหมวะ
ไม่ฉันต้องการแค่แก
แกบอกมาเถอะฉันไม่รอดแล้วแหละ
งั้นฉันขอแค่บ้านรถลูกเมียแกแล้วกันนะ
โอ้มึงเอาบ้านเอารถกูไม่พอเอาเมียกูด้วยเหรอ
อืม
โอ้ยเพื่อนชั่วเมียกูก็ยังจะเอา
นี่แกลุกขึ้นมาดูก่อนได้ไหมตอนเนี้ยแกชนะแล้วเว้ย
ฮะ
ไอตอนที่แกกลัวๆเมื่อกี้อืมคานมาสวยเลยนะ
เออไอ้นี่ ฉันรอดตายแล้วเหรอวะเออจริงด้วยวะ
อืม
ฉี่แทบแตกเลยหนู
ในทีแรกบอกไม่กลัว
กลัวก็ได้ยอมรับแหละ
ในที่สุดเราก็ผ่านกันได้แล้วเว้ยแล้วเราก็ได้รถเป็นของรางวัลด้วย
ขอบใจแกมากเลยนะเว้ยไอ้เพื่อนซีไม่มีแกฉันตายไปแล้ว
เออก็เราเพื่อนซีกันนี่หว่าเดี๋ยวรอบหน้าเราไปตะลุยอะไรมันๆแบบนี้กันอีกไหม
ได้เลยแกไปไหนฉันไปด้วยหมดแหละ
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวครั้งหน้าพวกเราพาไปตะลุยอีก
เออแกบอกใครวะบอกฉันเหรอ
ไม่ได้บอกแกบอกคนดูเว้ย
อ๋อ <laughs>